สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Moo Bin On Tour วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่เมืองรองบ้างค่ะ ที่ที่เราจะไปกันวันนี้คือจังหวัดอุทัยธานี มาดูกันนะคะว่าหนึ่งวันอุทัยธานีมีอะไรน่าเที่ยวกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะไปกันนะคะ คือฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี เป็นฝายกั้นน้ำของชุมชนที่สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำนะคะ และชะลอการไหลของน้ำ ซึ่งหากน้ำมีปริมาณมากนะคะ น้ำก็จะไหลลงสู่ด้านล่าง ตรงช่องสี่เหลี่ยมที่เราเห็นเลยค่ะ ส่วนที่จอดรถนะคะ จะมีค่อนข้างจำกัดค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถจอดรถตรงริมถนนเป็นแนวยาวได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านล่างกันดีกว่าค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีบันไดให้เราเดินลงไปข้างล่างค่ะ พื้นนี่ไม่ลื่นเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินได้ตามสบายเลยค่ะ บรรยากาศด้านล่างนะคะ ก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปอยู่สองฝั่งค่ะ ซึ่งทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเหมือนกันค่ะ จากที่เราเห็นด้านบนนะคะ จะเห็นว่ามันมีน้ำตกลงมาอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เกิดเป็นม่านน้ำที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ น้ำนี่เย็นสบายมากเลยค่ะ ใครจะมาเล่นน้ำที่นี่ก็ได้นะคะ แล้วก็จะพบปลาตัวเล็กๆว่ายเต็มไปหมดเลยเหมือนกันค่ะ ก่อนกลับจากจุดนี้ขอถ่ายรูปเล่นนิดนึงนะคะ จากพี่ๆทีมหมูบินเลยค่ะ จุดที่สองที่เราจะไปของทริปนี้นะคะ เป็นวัดถ้ำเขาวงค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านไร่เหมือนกันนะคะ ขับรถไปประมาณ สี่สิบ นาทีก็จะถึงค่ะ วัดถ้ำเขาวงนะคะ จะเป็นวัดที่สวยวัดหนึ่งนะคะ ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ในตัววัดนะคะ บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นค่ะ ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ จุดเด่นของวัดถ้ำเขาวงนะคะ ตัววัดจะเป็นเรือนไทยประยุกต์สวยงาม สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ตัววัดนะคะจะตั้งอยู่ริมเขาเลยค่ะ ท่ามกลางแมกไม้เขียวขจี ทิวทัศน์บริเวณโดยรอบๆนะคะ ด้านหลังจะเป็นภูเขาขนาดใหญ่เลยค่ะ หน้าวัดยังมีสระน้ำขนาดใหญ่นะคะ มีสะพานข้าม สามารถยืนชมวิวตัววัดจากสะพานตรงนี้ได้เลยค่ะ เดินเล่นกันสักพักหนึ่งนะคะ ก็เจอน้องผีเสื้อตัวนี้เลยค่ะ กำลังเกาะอยู่ที่โขดหินไม่บินไปไหนเลย ให้เราถ่ายรูปเล่นง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินชมวัดแล้วก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาจุดที่สามกันดีกว่าค่ะ จุดที่สามนะคะ ต้นไม้ยักษ์ ใช้เวลาในการเดินทางจากวัดถ้ำเขาวงเพียงแค่ สิบสี่ นาทีเท่านั้นค่ะ ภายในจะมีตลาดเล็กๆของชุมชนนะคะ เพียงไม่กี่ร้านเท่านั้น ระยะทางในการเดินเข้าไปชมต้นไม้นะคะ ประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ ต้นไม้ยักษ์เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีอายุประมาณ สี่ร้อย ปี เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ยังคงคุณค่าที่เจ้าของตั้งใจดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาสัมผัสถึงความอลังการของต้นไม้ต้นนี้ และยังถือว่าเป็นอันซีนของอำเภอบ้านไร่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศโดยรอบๆของต้นไม้นะคะ ว่าอลังการแค่ไหนค่ะ หลังจากที่เราชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะ กับแก๊งพี่ๆหมูบินเลยค่ะ จุดนี้นะคะก็จะมีประวัติของต้นไม้ให้เราได้อ่านด้วยนะคะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่จุดที่สี่ค่ะ เป็นจุดสุดท้ายของทริปนี้ เป็นบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย สวิตเซอร์แลนด์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ แค่ทางเข้าก็สวยแล้วเห็นไหมคะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ จากต้นไม้ยักษ์ ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหุบป่าตาดเพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้นค่ะ บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะคะ จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่สวยงามอีกที่หนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีโดยมีวิวทิวทัศน์ รายล้อมไปด้วยหุบเขาหินปูนสูงสลับซับซ้อนเขียวชอุ่ม ที่ทอดตัวเป็นแนวยาว บรรยากาศคล้ายกับสวิตเซอร์แลนด์เลยก็ว่าได้ ที่นี่ยังมีร้านอาหารนะคะ ให้บริการด้วยนะคะ มีทั้งอาหารจานเดียว ส้มตำลาบ หมูน้ำตกนะคะ เพื่อนๆสามารถฝากท้องได้ที่นี่เลยค่ะ ก่อนกลับขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกของที่นี่กันหน่อยนะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับที่เที่ยวของจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจังหวัดนี้นะคะ มีที่เที่ยวอีกเยอะเลยค่ะ ครั้งหน้าเราต้องมาเก็บตกกันแล้ว บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามเพจ Moo Bin On Tour นะคะ ว่าครั้งหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ